ทั่วไปเกี่ยวกับโรคติดเชื้อแล้วกันค่ะ ถ้าถามว่าณตอนนี้โรคโควิด สิบเก้า เป็นอย่างไร หมอสุนีคงไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เพราะหมอเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ให้ความสนใจกับโรคนี้พอสมควร วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่อยากจะมาพูดในแง่ของว่าหมอโรคติดเชื้อขอบอกแล้วกันนะคะ มีหลายโรคค่ะที่อยากบอก ก่อนอื่นก็ขอเกริ่นก่อนนะคะ เรื่องของโรคติดเชื้อ ที่เราเคยได้ยินว่าโรคติดเชื้ออุบัติใหม่อุบัติซ้ำมันคืออะไร ถ้าเกิดใครอยู่แวดวงในโรงพยาบาลหรือใช้ชีวิตประจำวัน เราก็จะได้ยินเนาะ ที่ส่วนกลางหรือกรมควบคุมโรคประกาศแต่ละปีโรคติดเชื้ออุบัติใหม่เป็นโรคอะไรบ้าง เราสนใจโรคอะไรบ้าง ทราบว่าในที่นี้อยู่กันมาเกิน สามสิบถึงสี่สิบ ปีละ ถ้าเคยได้ยินครั้งแรกเลยที่เรากลัวกันมากนะตอนนั้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วยังจำได้ไหมคะ เกิดจากเชื้อโคโรนาไวรัสเหมือนกัน โรคแรกก็คือโรคของซาร์ น่ากลัวไหมคะ ตอนซาร์ตอนนั้นตื่นตระหนกตกใจมากค่ะ เราสามารถ limit โรคนี้ได้ภายใน แปด เดือนนะคะ ผ่านมาอีก สิบ ปีนะคะ เกิดจากโคโรนาไวรัสเหมือนกัน ก็คือโรคไข้หวัดอูฐ เราเคยได้ยินไหมคะ เมอร์สโควีนั่นเอง ที่บอกว่าไปตะวันออกกลางแล้วไปกินนมอูฐที่ไม่สะอาด แล้วก็ติดเชื้อกลับมา ก็จากเชื้อไวรัสนี้เช่นกัน จนกระทั่งผ่านมาอีก สิบ ปี นี่ผ่านมา ยี่สิบ ปีนับจากโรคซาร์ที่เราได้ยินใช่ไหมคะ มาปีนี้สู่ปีที่สองที่ยังระบาดอยู่ก็คือโรคโควิด สิบเก้า นั่นเอง เกิดจากเชื้อไวรัสซาร์โควีทูค่ะ ซึ่งเชื้อนี้เป็นยังไงคะ ติดต่อกันอย่างไร ในที่นี้ทราบกันดีค่ะ ติดต่อกันโดยละอองฝอยขนาดใหญ่และขนาดเล็ก จึงเป็นที่มานะคะที่เราอยากจะ ป้องกันการติดเชื้อนี้นะคะ ซึ่งโรคนี้นะคะ ระยะฟักตัวก็คืออยู่ที่ประมาณ สองถึงสิบสี่ วัน ถ้าเราฟังบ่อยๆ เราจะรู้เลยค่ะว่าระยะฟักตัวเขาบอกเพื่ออะไร บอกเพื่อว่าให้คนที่ไปสัมผัส หรือไปพื้นที่เสี่ยง ต้องกักตัวเองอย่างน้อย สองวัน เอ้ย สองอาทิตย์ก็คือ สิบสี่ วันนั่นเอง เราแพร่เชื้ออย่างไร เราแพร่เชื้อจากการที่เราไปสัมผัสเชื้อที่อยู่ตามพื้นผิว หรือไปพูดคุยโดยตรงกับคนที่มีเชื้อนี้ แล้วเราก็เอามาสัมผัสที่เยื่อบุผิวไม่ว่าจะเป็นตาจมูก แล้วก็ปากที่เรากินเข้าไป จึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งถ้าเราเห็นว่าเราอยากจะหยุดยั้งหรือว่าลดการแพร่ระบาดของโรคนี้นะคะ ก็คือเราเป็นยังไงคะ สวมหน้ากากค่ะ อย่างที่วันนี้ทุกคนเราสวมหน้ากาก ไม่ไปในที่ที่แออัดชุมชนนะคะ อย่างวันนี้นะคะ คิดมาดีแล้วค่ะ ทางทีมในการจัดงานวันเกิดโรงพยาบาล เราเน้นการจัดแบบ Open Air นะคะ อากาศถ่ายเทสะดวกจะลดการติดเชื้อค่ะ แล้วก็สุดท้ายการเว้นระยะห่าง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ซึ่งล้างมือทุกคนทำกันอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เรายังป้องกันการแพร่เชื้อดื้อยาได้ด้วย ซึ่งอนาคตจะเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยและของโลกเลยทีเดียว โรคโควิดเนี่ย หมอสุนีก็คงไม่ต้องพูดเยอะอาการเป็นอย่างไร เนื่องจากเป็นเหมือนไข้หวัดทั่วไปเลยค่ะ แต่ข้อเด่นของโรคนี้หลังๆมีรายงานกันเยอะขึ้นนะคะ ก็คือเรื่องของเป็นไงคะ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส แล้วก็เหมือนติดเชื้อไข้หวัดทั่วไป ถามว่าโรคนี้น่ากลัวไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หายได้เอง ไม่ต้องรักษาแบบประคับประคอง โดยที่พักผ่อนเยอะๆ แยกตัวกักตัว แล้วก็รักษาในโรงพยาบาล จะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะต้องให้ยาต้านไวรัส ถามว่าประเทศไทยมีไหม โรงพยาบาลสุรินทร์มีไหม เรามียานี้สแปร์สำรองไว้ แล้วก็มี ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องนอน ไอ ซี ยู แล้วก็ สอง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อัตราตาย โชคดีค่ะ ประเทศไทยเรามีการ ระยะติดต่อ หรือว่าจำนวนการแพร่เชื้อในคนไข้หนึ่งคนน้อย เมื่อเทียบกับยุโรปหรืออเมริกา เป็นเพราะอะไรคะ เป็นเพราะพวกเราใส่ใจในการให้ความร่วมมือของการล้างใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่าง ก็คือไม่ไปในที่ชุมชนแออัด ซึ่งค่าเฉลี่ยของประเทศไทยที่ว่าหนึ่งคนติดแล้วจะไปแพร่คนอื่นๆ อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ก็คืออาจจะหนึ่งคนครึ่งเป็นต้น อันนี้หมอก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับเคสในจังหวัดสุรินทร์เอง คนไข้ที่ป่วยเขาไม่ได้แพ้ ไม่ได้แพร่เชื้อให้กับคนข้างเคียงเลย เหตุผลเพราะเขาแยกตัวได้ดี อันนี้ก็น่าชื่นชมค่ะ แต่โรคนี้นะคะ เราจะ ระงับหรือหยุดยั้งการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ ถ้าเกิดเราย้อนไปเมื่อ หนึ่งร้อย ปีก่อน ในที่นี้ต้องเคยได้ยินนะคะ ไข้หวัดสเปน เป็นยังไงคะ ระบาดทั่วโลก เราใช้เวลา สาม ปีค่ะ ในการที่จะหยุดยั้งการระบาด แล้วชีวิตกลับมาเป็นปกติ ซึ่งตอนนั้นเป็นยังไงคะ เราไม่สามารถมียารักษาได้ทุกคนทั่วโลก เราไม่สามารถใส่หน้ากากได้ทุกคน ไม่สามารถเว้นระยะห่างสังคมได้ทุกคน แต่สำหรับโรคโควิด สิบเก้า เราทำได้ค่ะ การตัดวงจรระบาดของโรคนี้ นอกจากตัวเราร่วมมือกันนะคะ ใส่หน้ากากล้างมือเป็นระยะระยะห่าง หนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือเรื่องของวัคซีนค่ะ เราก็มีความรู้กันเพิ่มขึ้นแล้ว วัคซีนมายับยั้งหรือตัดวงจรการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเข็มแรกเราได้ปักกันไปแล้วใช่ไหมคะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ก็ขอให้ความรู้พวกเรานะคะ วัคซีนเราฉีดไปเป็นร้อยล้านโดสแล้วค่ะ ถามว่าอันตรายไหม มีได้ แต่เราป้องกันและระวังได้ ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจ อันนี้แหละค่ะ คือการตัดวงจรการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็อยากให้เราให้ความร่วมมือกันนะคะ ก็เอ่อ พูดไปเรื่อยๆมีจะถามไหมคะ แต่หมอสุนีก็ยังพูดได้อีกนะคะ ฟังเพลิน ก็โรคโควิด สิบเก้า นะคะ เว้นระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือ แล้วก็ให้ความสนใจร่วมมือกับการฉีดวัคซีนค่ะ สุดท้ายค่ะ หมอโรคติดเชื้อขอบอก ไม่ใช่แค่โควิด สิบเก้า นะคะ ที่จะเป็นโรคติดเชื้อที่ทำให้ทุกเราต้องตื่นตระหนกตกใจกลัว แต่จริงๆแล้วคนไข้ที่นอนอยู่โรงพยาบาลสุรินทร์ในแผนกอายุรกรรม เรายังมีโรคติดเชื้ออีกหลายอย่าง ถ้าเกิดมากับหน้าฝน เราก็อยากพูดไปเลยต้องระวังโรคฉี่หนู เวลาเราไปย่ำน้ำลุยน้ำ เราต้องกลับมาล้างขาทันที หากต้องไปทำกิจกรรมที่แช่น้ำนานๆ เราก็ควรป้องกันโดยการใส่รองเท้าบูท ถ้ามีประวัติดังกล่าวต้องสงสัยนะคะ โรคฉี่หนู โรคที่สองนะคะ ที่หมอโรคติดเชื้ออยากจะบอกก็คือโรคที่มากับยุงค่ะ เชื่อไหมคะว่ายุงเป็นสัตว์ที่เล็กที่สุด แต่ฆ่าคนได้มากที่สุดในโลก น่าตกใจนะคะ ยุงนี่แหละค่ะ ยุงสามารถทำให้เกิดโรคไข้หวัดเดงกีนะคะ ไข้เลือดออกนะคะ นอกจากนี้ช่วงนี้ถ้าเรารู้ข่าวกันในชุมชนระแวกบ้านเรา เป็นยังไงคะยุงทำให้เกิดโรคปวดข้อ ไข้ปวดข้อชิกุนกันยาค่ะ อันเนี้ยคือความสำคัญ โรคไม่ร้ายแรงแต่มันทำให้ปวดไปทั้งปีค่ะ ดังนั้นเราต้องช่วยกันจำกัดกำจัดยุงนะคะ แล้วก็โรคที่สามที่เกิดจากยุงค่ะ ก็คือซิก้าไวรัส สิ่งสำคัญของโรคซิก้าเรากลัวในคนท้องค่ะ ที่คลอดลูกออกมาแล้วเขาจะสมองเล็ก น้องจะพัฒนาการช้านั่นเอง ยังไม่จบนะคะ โรคติดเชื้ออยู่มาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราคิดว่าโรคโควิด สิบเก้า คือเบอร์หนึ่ง แต่สำหรับโรงพยาบาลสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์เรา โรคที่ยังต้องระวังเกิดจากอาหารการกินของเราค่ะ เคยได้ยินไหมคะ โรคติดเชื้อหูดับ ไข้หูดับค่ะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย สเตปโตคอคคัสซูอิส ดังนั้นขอเน้นย้ำนะคะ ต้องกินหมูที่สุกค่ะ มาจากหมู หมูต้องสุกนะคะ ถามว่าติดได้ยังไง บางคนทำกับข้าวค่ะ หั่นหมูไม่สุกแล้วหยิบเอามือจับอาหารเข้าปาก อันนี้ต้องระวังนะคะ เน้นย้ำนะคะ คำนี้ยังได้อยู่นะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ สุดท้ายนะคะ ขอบอกโรคอีกอันนึงก็คือมากับผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยกินเหล้าที่ต้องไปทำไร่ไถนาก็คือโรคเมลิออยนะคะ อยากให้ฟังไว้ผ่านๆก็จริง แต่อยากให้ความสำคัญใส่ใจนะคะ ล้างมือนะคะ ใส่หน้ากากนะคะ กินร้อนแล้วก็สุกนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับก็นะครับเป็นความรู้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องโควิดนะครับจะเห็นว่าเราเนี่ยนะครับต้องเจอกับโรคติดเชื้อมากมายนะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันนะครับตั้งแต่การใส่หน้ากากนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับก็จะนะครับสร้างนิสัยนะครับแล้วก็สร้างสุขภาพของเราได้นะครับในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณนะครับ วิทยากรของเรานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนะครับแพทย์หญิงสุนีชยางสุเป็นอย่างสูงนะครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ
ขอบคุณค่ะ
วิทยากรของเรานะครับ อ่าพี่แจงยังรับรถอยู่ใช่ไหมครับพี่ ครับ นะนะครับนะแต่ว่ายังได้ได้รสได้กลิ่นอยู่พี่เหมียวโอเคแล้วนะครับอร่อยดีครับอ่า แต่นี้เราฟังโรคติดเชื้อไปแล้วนะครับทีนี้ก็ เป็นการรับเชื้อโรคมานะครับมาดูโรคนะครับที่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเราเองนะครับก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนั่นเองนะครับก็คือเบาหวานความดันแล้วก็ไขมันสูงนะครับซึ่ง วิทยากรของเรานะครับท่านเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับแพทย์หญิงสิรินรัตน์แสงสิริรักษ์ครับ อ่านะครับ เชิญครับ ขึ้นยากนิดนึง อ่า เรียนเชิญเลยครับคุณหมอว่า โรคเนี่ยนะครับมีสาเหตุอะไรนะครับแล้วก็เราจะนะครับดูแลตัวเองนะเพื่อป้องกันยังไงนะครับ
ค่ะขอบขอบคุณสำหรับคำถามนะคะเหมือนนางงามนิดนึงนะคะวันนี้นะคะเภสัชเป้วันนี้เหมือนเรากับจะมีผู้ผู้ที่มีความสนใจหมอดีใจมากเลยมีคนมานั่งมายืนต่อต่อแถวเพื่อที่จะฟังเราพูดเรื่องโรคติดเชื้อใช่ไหมคะแล้วก็โรค
ครับ เอาเขาไม่ได้ฟังเขาไม่ได้รับลงทาน
อ๋อเขามากินโรงทาน
ครับโอเค
นะคะ เขามากินโรงทานเนาะค่ะก็สำหรับโรคที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ย ก็ถ้าจะพูดถึงก็พูดถึงโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงนะคะซึ่งพวกเราก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเป็นเองหรือว่ามีคนในครอบครัวที่เป็นโรคนี้อยู่แล้วนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย เห็นกำลังมองมองถ้วยของทุกคนที่อยู่ในมืออยู่นะคะที่กำลังรับประทานอาหารกันอยู่
ตั้งวงอยู่ตรงนู้นเนี่ยครับหมอ
เราคง ใช่ตอนนี้เทรนด์เรื่องของสุขภาพนะคะเภสัชเป้มาแรงมากเลยผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆเนี่ยผลิตออกมาเยอะแยะมากมายเคยได้ยินไหมคะเภสัชเป้ที่ว่าชาชาเพื่อสุขภาพ
อ๋อ
กาแฟเพื่อสุขภาพ
ครับ
อ่าหลายท่านพยักหน้าเลยนะคะเคยได้ยินแล้วก็จะต้องมีการโฆษณาพูดเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ซื้อเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีต่อพ่อแม่มากเลยพ่อแม่จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงถ้าเราไม่ซื้อเราเหมือนจะต้องเป็นคนเนรคุณ
ใช่เอาความกตัญญูมาเป็น
ใช่เอาความเป็นคนดีของเราเนี่ยมามาดึงดูดเหนี่ยวนำให้เราต้องซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพเหล่านั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะคะในทางการแพทย์ที่บอกว่าชาหรือกาแฟมันเพื่อสุขภาพมันสามารถลดความดันลดน้ำตาลในเลือดได้เคยได้ยินไหมคะเรื่องของถั่งเช่าบางทีนะอาจจะทำให้ไตไตวายเรื้อรังได้ด้วยนะคะพี่ๆน้องๆที่นั่งอยู่แถวๆนี้นะคะฟังเอาไว้ถั่งเช่าเนี่ยราชวิทยาลัยแพทย์อายุรแพทย์โรคไตไม่แนะนำให้ดื่มนะคะและประเด็นที่สองค่ะถ้าเป็นการพูดถึงเรื่องของเบาหวานเรื่องของการคุมอาหารคุมน้ำตาลคุมความดัน
จุดขาย
อาหารต้องมาก่อนเลยนะคะถ้าพูดเรื่องอาหาร ผักต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ใช่ผักและผลไม้นะคะ บางคนบอกผักและผลไม้เผลอไงเป็นคุณพยาบาลให้คำแนะนำคนไข้ไปผักและผลไม้คนไข้กลับมาอีกทีทุเรียนวันละสองพูค่ะคุณหมอ อย่างนั้นไม่ได้นะคะ ผลไม้ก็ต้องเป็นผลไม้ที่แบบว่าน้ำตาลน้อยๆนะคะรสหวานน้อยๆอย่างเช่นแอปเปิ้ลอย่างเช่นสาลี่ฝรั่งนะคะ พวกนี้ก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดเราไม่สูงมากจนเกินไปทานแต่พอเหมาะนะคะ อันดับแรกเรื่องของอาหารผักนำมาอันดับหนึ่งมาก่อนนะคะ ต้องกินผักก่อน ต่อมาถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์ก็ต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะคะ สันในหมูสันในไก่นะคะ แล้วก็เนื้อปลาพวกนี้ต้องทำสุกด้วยวิธีการต้มการนึ่งการย่างนะคะ ก็จะทำให้ลดการหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมัน หลีกเลี่ยงการรับประทานไขมันมากเกินไปนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของกระบวนการในการทำอาหารด้วยจำไว้เลยค่ะ ต้มนึ่งย่างนะคะในในเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันจะช่วยเราได้นะคะ ส่วนที่สามค่ะ คือส่วนที่ต้องกินน้อยๆน้อยๆเลย ใครกำลังจะตักก๋วยจั๊บเข้าปากมีไหมคะ
เขาเขาไป
น่าอร่อยมากเลยนะคะที่เรากำลัง
เขาไปถึงของหวานกันแล้วล่ะครับอาจารย์ปึ้ง
<laughs> เราก็นั่งดูก๋วยจั๊บนั่งดูเล้งชิ้นเบอร์เริ่มอยู่ตลอดเลยนะคะเมื่อกี้นี้ คือก็ต้องหลีกเลี่ยงการปรุง ใช้เครื่องปรุงให้น้อยที่สุดค่ะ เพราะว่าที่เขาปรุงมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่บ้านเราอาหารสุรินทร์เราเนี่ยเขาจะเค็มอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องไปเพิ่มน้ำปลา ไม่ต้องไปใส่น้ำตาลบางคนนะคะหมอเห็นตักน้ำตาลปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหยังจะทำน้ำเชื่อมนะคะ อย่างนี้ต้องหลีกเลี่ยง เครื่องปรุงใช้น้อยๆ เพราะอาหารส่วนใหญ่จะใส่เค็มมาอยู่แล้ว จะใส่รสดงรสดีมาให้เราอยู่แล้วนะคะ แล้วที่นี้ต้องน้อยๆอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำมันไขมัน ทานให้น้อยๆน้อยที่สุด ถามว่าจำเป็นต่อร่างกายไหมมันก็จำเป็นอยู่ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับว่าจะต้องแบบกิน ปริมาณมาก น้ำมันเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการ แต่ว่าต้องการในปริมาณน้อยมากๆ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ คือเครื่องปรุงกับน้ำมัน และอีกส่วนหนึ่งค่ะที่หมออยากจะแนะนำเลย อันนี้เป็นเคล็ดลับหน้าเด็ก เด็กไหมแต่เภสัชเป้ดูดูจะหน้าเด็กกว่าหมออีกนะคะหมอรู้สึกว่าอย่างนั้น
โอ้ย ไม่ครับ
เคล็ดลับหน้าเด็กก็คือกินกินให้น้อยค่ะ มื้อที่สำคัญของร่างกายนะคะ ที่ร่างกายเราต้องการใช้พลังงานในการดำรงชีวิตมากที่สุด คือมื้อเช้า มื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญต้องกินข้าวเช้านะคะ กินเข้าไปเลยเต็มที่นะคะ มื้อเที่ยงก็รับประทานอาหารมื้อเที่ยงได้ ส่วนมื้อเย็นทานเบาๆค่ะ หรือบางทีหมอก็ไม่ทานนะคะ เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กการงดมื้อเย็นก็จะช่วยให้เราใช้พลังงานได้อย่างหมดเพียงพอกับที่เรากินมาทั้งวันนะคะ มามื้อเย็นพอเรางดมันก็จะหมดพอดี เราลองสังเกตดูก็ได้นะคะ พี่เฉลียวคะเราลองสังเกตดูว่าพระอาจารย์นะคะ หลายท่านที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ท่านงดมื้อเย็นถูกต้องไหมคะ เป็นธรรมวินัยเลยเนี่ยหลายหลายท่าน
ใช่เขาเรียกวิกาลโภชนา
ใช่ค่ะจะทำให้ท่านมีผิวพรรณที่ผ่องใส
นะครับ
อ่ามีใบหน้าที่แบบผ่องใสนะคะตรงนี้วันนะก็จะดีไปด้วยเรื่องของมื้อเย็นนะคะพึงระวังเลยเพราะว่าวันบางทีเนี่ย มื้อเย็นอาจจะเป็นมื้อที่แบบมากเกินไปเกินที่ร่างกายเราต้องการก็ลองดูนะคะว่าทั้งวันน่ะเราใช้พลังงานมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ถ้าไปยกเก้าอี้ไปออกแรงอะไรมาอย่างเยอะๆมันไม่ไหวก็ก็ทานได้ค่ะทานเบาๆทานเป็นผักสลัดทานเป็นผลไม้นะคะเป็นหลักไว้ก่อน อ่ะ ส่วนเรื่องที่สำคัญมากที่สุดเรื่องที่สำคัญมากที่สุด การที่คนเราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงได้นั้นนะคะ ร่างกายก็เป็นส่วนที่สำคัญและส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของจิตใจพี่ๆหลายๆท่านเคยได้ยินไหมคะที่นั่งอยู่ตรงนี้พี่ๆเคยได้ยินไหมคะว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าเราจิตใจเราเป็นยังไงสุขภาพร่างกายเรามันก็จะสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจเราออกมาเหมือนกัน ร่างกายถ้าจิตใจเราหมองเศร้าเนี่ย ร่างกายเรามันก็จะแสดงอาการออกมาด้วยเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะเราทุกคนมาอยู่รวมกันที่แห่งนี้ที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ยหมอเชื่อว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ยืนยาวหรือไม่ก็จากไปแบบที่ไม่ทรมานหรือยืนยาวตามเหตุตามผลสมควรแก่เวลาใช่ไหมคะ อ่ะแต่เราไม่สามารถจะบอกได้หรอกว่าใครจะอายุยืนแค่ไหนใช่ไหมคะไม่มีอะไรจะบอกได้ ตรงนี้เนี่ย การทำให้ชีวิตสมดุลการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ก็คือต้องมีใจเป็นประธานนะคะใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเราดูแลร่างกายแล้วก็ดูแลจิตใจไปพร้อมๆกันจะทำให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์และสมดุลค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับนะครับต้องขอบคุณอาจารย์ปึ้งมากครับนี่มีคำถามหนึ่งว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้นะครับเราเริ่มมีความเสี่ยงแล้วนะครับเราจะตรวจสุขภาพอย่างไรบ้างแล้วก็บ่อยขนาดไหนนะครับสำหรับประชาชนนะครับ
อย่างน้อยเลยนะคะก็คือหนึ่งครั้งต่อปีจะต้องมีการ check up หรือตรวจสุขภาพประจำปีซึ่งพี่ๆทุกท่านนะคะสามารถที่จะเข้าไปรับบริการที่คลินิกหมอครอบครัวที่อยู่ในความดูแลที่อยู่ในชุมชนใกล้บ้านใกล้ใจของเราได้ด้วยค่ะนี่
นะครับตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับหมอแนะนำอายุเท่าไหร่ถึงก็คุณคน
โอ๊ยที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเท่าเท่าที่สแกนดูนะคะทุกคนต้องตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยหนึ่งครั้งแน่นอนค่ะสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหมอได้เลยนะคะที่คลินิกหมอครอบครัวทั้งสี่แห่งมุมเมือง
นะครับศูนย์สุขภาพชุมชนนะครับของจากโรงพยาบาลสุรินทร์ของเรานะครับทั้งสี่มุมนะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับวิทยากรของเรานะครับแพทย์หญิงสิรินรัตน์แสงสิริรัตน์เป็นอย่างสูงครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ปึ้งด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับก็นะครับดูแลสุขภาพกายเสร็จแล้วนะครับก็ต่อด้วยนะครับสุขภาพใจบ้างนะครับก็เป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตนะครับวันนี้นะครับเราได้ รับเกียรตินะครับจากวิทยากรนะครับท่านเป็นจิตแพทย์นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์ณัฐสัตมัยครับ จริงๆต้องให้อาจารย์เฉลียวมาเป็นพิธีกรเนาะจะได้ดูเป็นเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับ <laughs> ตะกี้เสิร์ฟอาหารลูกชายตลอดเลยนะครับคุณหมอครับก็ในช่วงนี้ คนนี้พิเศษกว่าคนอื่นนะครับ วิทยากรพิเศษนะนะครับคุณหมอครับในช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามีความเครียดเกิดขึ้นนะครับจากข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เนาะจากสื่อนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องของโรคระบาดนะครับเราจะดูแลนะครับป้องกัน สุขภาพจิตของเราแล้วก็คนในครอบครัวของเราได้อย่างไรบ้างครับคุณหมอนัทครับ
อ๋อครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามเหมือนกันนะครับ ก็ ก็ด้วย ข่าวที่เป็นโรคระบาดตอนนี้นะครับ ก็ ก็ถ้ามาคลินิกผมก็จะเห็นว่าผู้มีผู้ได้ผลกระทบจากเรื่องนี้นี่แบบค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ ก็ เรื่อง โรคระบาดนี้ผมสังเกตนะครับว่าลักษณะที่เราดีลกับมันลักษณะที่สังคมแบบให้ความสนใจมันหรือว่า ลักษณะที่ เราส่วนใหญ่แบบคิดถึงมันเนี่ยมัน ชวนให้ผมนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งครับเมื่ออดีตมาแล้วนะครับ จำไอ้ช่วงตอนน้ำท่วมเมื่อสิบกว่าปีก่อนได้ไหมครับช่วงนี้
อ๋อนะครับน้ำท่วมใหญ่เลยนะครับของ
อ่าครับใช่ครับ
ปีสี่ ห้าห้าหกเนาะนะครับ
อ่าครับอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ระดับประเทศที่แบบคนทั้งประเทศแบบได้ผลกระทบเหมือนกันนะครับอันนั้นเออ ซึ่งพอเกิดเรื่องแล้วเนี่ยผมว่ามันก็จะมีแบบ มันก็ส่งผลกับคนไทยคล้ายๆกันแหละครับคือวิถีชีวิตเดิมๆของเราวิถีชีวิตที่เราคุ้นเคยอย่างเงี้ยมัน มันทำไม่ได้หรือว่ามันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องเรื่องมันก็เป็นของธรรมชาติมันเป็นอะไรที่เราควบคุมยากแล้วแบบมันก็น่ากลัวเนาะ พวกข้อมูล พวกข้อมูลพวกคำเตือนพวกอะไรต่างๆนานาก็โถมเข้ามาใส่เราหมดเลยอย่างเงี้ยครับยิ่งสมัยนี้มีทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งแบบวิทยุทีวีหรือว่าแบบทางทางไลน์ทางแบบ forward อะไรของเรามันก็เต็มไปหมดเลยนะ
เรียกว่าเสพสื่อกันจนเครียดเลยทีเดียว
อ่า ใช่ครับ ก็ พอโดนข้อมูลแบบแบบถล่มมาเยอะๆอย่างเงี้ยครับความคิดเราก็โลดแล่นเลยแหละนะครับ ไอ้ที่แบบเดิมจริงๆชีวิตเรามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปมากก็ได้แต่ว่าแบบเออ พอเรารู้ว่ามันต้องระวังนู่นระวังนี่แบบมันจะเกิดอย่างงู้นอย่างนี้อีกอีกหนึ่งปีสองปีหรือสิบปีข้างหน้ามันจะมีผลกระทบตามมายังไงอย่างเงี้ยเออจิตใจมันก็ไม่ได้อยู่กับตัวนะครับมันก็มันก็ไปเรื่อยของมันนะครับอย่างนี้ ทีนี้พอจิตใจมันทำงานหนักสมองมันทำงานหนักนะครับ ก็แน่นอนครับไอ้เรื่อง เรื่องอาการเครียดมันจะตามมาได้แน่นอนครับ ซึ่ง จริงๆนะครับการดูแลตัวเองผมว่ามันก็จะคล้ายๆกับเมื่อตอนน้ำท่วมนั่นแหละครับก็คือ สิ่งที่เราทำได้เออเราอาจ การรับการ การได้สื่อการเตรียมข้อมูลการเตรียมตัวเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่า บางทีเราก็อาจจะต้องเลือกเสพเลือกที่จะดูสื่อเลือกที่จะ เลือกที่จะหยิบแค่ข้อมูลที่สำคัญกับเราหรือว่าที่จำเป็นกับเรามาแค่นั้นก็พอครับ เพราะว่า อืม บางทีสื่อมันก็เยอะจนมันเยอะเกินความจำเป็นนะครับอย่างเงี้ยอืม ทีนี้ เรื่องการเสพสื่อเราจะ ทำยังไงได้บ้างที่จะแบบ ไม่ได้ผลกระทบกับเรามากเกินไปหรือว่าไม่ ไม่ทำให้เราเครียดมากเกินไปอย่างเงี้ยครับก็คืออืม ก็อย่างแรกครับก็คือเลือกจากต้นตอของสื่อก่อน อาจจะต้องเลือกสื่อที่แบบมัน มาจากทางการหรือว่ามาจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้อย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นโอเคจากทางโรงพยาบาลจากทาง อ่าจากทางรัฐบาลอย่างเงี้ยครับมันก็มีการเตรียมตัว มันก็มีคำแนะนำให้เตรียมตัวง่ายๆสั้นๆอย่างเงี้ยครับเนาะอืม ทีนี้เอ่อ อันนี้คือสื่อที่จำเป็นนะครับส่วนที่เกินจำเป็นไปหน่อยผมคิดว่าก็คืออาจจะเป็นพวกเรื่อง อย่างที่บอกอีกหนึ่งปีมันจะมีผลกระทบเศรษฐกิจจะเป็นยังไงหลังจากนี้แบบภูมิคุ้มกันของเราจะเป็นยังไงหรือว่าแบบโลกมันจะ โลกมันจะพัฒนาการมันจะเปลี่ยน
ครับก็คือเหมือนกับคิดถึงปัจจุบันก่อนอย่าเพิ่งไปคิดถึงอนาคตใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
หรือ อ่าใช่ครับอย่างนั้นนะครับ ก็คือ คือไอ้ ผมว่าปัญหา ในชีวิตไม่ว่าจะเรื่อง เรื่องไวรัสหรือว่าเรื่องอื่นๆในชีวิตก็ตามมันมีอยู่แค่สองประเภทแค่นั้นแหละครับคือ ปัญหาที่เราคุมได้กับปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ยครับอืม เราทั้งสองเรื่องทั้งสองเรื่องทำให้เราเครียดได้ทั้งสองเรื่องเราสามารถให้ความสนใจมันได้แต่ว่า ถ้าเราเลือกที่จะให้ความสนใจกับเรื่องสิ่งที่เราคุมไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยครับ มัน ในเมื่อเราคุมมันไม่ได้เออมันก็จะ มันก็จะไม่หายไปไหนสักทีอย่างเงี้ยเราก็จะเครียดกับมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอืม เพราะงั้นจริงๆผมว่าถ้าจะเครียดแล้วเราเครียดกับเรื่องที่เราคุมได้ดีกว่านะครับเพราะว่า มันคุ้มกว่าเนาะเราเครียดแล้วเราจัดการมันได้เราเครียดแล้วเรา อืม เราจัดเราทำให้มันหายเครียดได้อะครับคือเราแก้ปัญหาได้อย่างเงี้ยครับ
นะครับแล้วก็เราจะมีวิธีสังเกตตัวเองนะครับหรือว่าสังเกตคนในครอบครัวอย่างไรนะครับว่าเนี่ยเริ่มมีภาวะเครียดนะครับหรือเป็นปัญหาทางจิตแล้วนะครับเพื่อที่เราจะได้ช่วยกันแก้ไขนะครับได้ทันท่วงทีครับอาจารย์
อ๋อครับก็ เออ อย่างที่บอกครับตะกี้เราบอกว่าเราจะมาดูแลสุขภาพทางใจกันใช่ไหมครับเออ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือสุขภาพนะครับก็คือมันก็คือความสุขความสบายของตัวเรานั่นแหละครับ ทีนี้โรคทางใจมันก็คือโรค อย่างหนึ่งเหมือนกันครับเพราะงั้นการสังเกตมันก็เหมือนโรคทั่วไปเลยก็คือ อย่างเวลาเราเป็นหวัดอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้เลยว่าร่างกายเรามันไม่เหมือนเดิมเราตัวร้อนเราไม่มีแรงเราเหนื่อย เรื่องทางใจก็เหมือนกันครับถ้ามันเริ่มมีโรคมาแล้วเนี่ย เราเองก็จะสังเกตเห็นเหมือนกันว่าใจเราไม่เหมือนเดิมนะครับอืม ก็ อาจจะเห็นได้แบบชัดง่ายๆเลยก็คือรู้สึกมันไม่มีความสุขเท่าแต่ก่อน มันไม่ผ่อนคลายเท่าแต่ก่อนอย่างเงี้ยหรือว่า นิสัยมันไม่เหมือนก่อนอย่างเงี้ยครับบางคนจากเดิมเป็นคนใจเย็นก็กลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย จากเดิมเป็นคนใจดีก็กลายเป็นคนแบบ กลายเป็นคนไม่สนใจใครกลายเป็นคนแบบไม่อยากเจอใครไม่อยากยุ่งกับใครอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ย ก็คือถ้ามันไม่เหมือนก่อนมันก็เป็นความไม่ผิดปกมันเป็นความผิดปกติแหละครับมันก็คือ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่ามันจะเป็นโรคไปแล้วล่ะครับอย่างนั้น หรือบางที ถ้าเราไม่สังเกตแต่ว่าคนรอบข้างเราทักได้คนรอบข้างคนที่ห่วงเราคนที่รักเราเขารู้นะครับว่าเราไม่เหมือนแต่ก่อนอย่างเงี้ยเออ เออจากเดิมเป็นคนแบบ เป็นคนใจเย็นกลายเป็นคนใจร้อน เป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้กลายเป็นคนแบบกังวลเยอะกลายเป็นคน ขี้วิตกอย่างเงี้ยครับเออ อันนี้มันก็เป็นสัญญาณแล้วแหละว่ามันมีความไม่ไม่ปกติเกิดขึ้นกับเราแล้วล่ะครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดเราพบนะครับว่าเรา ทุก คนพบว่าเอ๊ะเนี่ยเรามีความสุขแล้วนะครับหรือว่าคนในครอบครัวเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับเราจะนะครับจะทำยังไงดีจะเข้าถึงหรือจะปรึกษายังไงได้นะครับมีช่องทางยังไงบ้างครับคุณหมอสำหรับโรงพยาบาลสุรินทร์ของเรา
อ๋อ อืมครับก็ เอาเป็นว่าก่อนมาถึงโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะครับเออ ผมคิดว่าแบบ ยาที่ดีที่สุดแล้วก็หาได้ง่ายที่สุดเลยนะครับกับเรื่องครั้งนี้ก็คือเรา มันต้องมีการพูดคุยนะครับเราเปิดใจให้กันเราได้คุยปัญหาได้ระบายกันอย่างเงี้ย ผมว่าแค่นี้ก็ช่วยได้เยอะมากแล้วครับเหมือนกับ เหมือนกับเราเป็นหวัดเราไม่สบายแล้วเราได้นอนพักผ่อนอย่างเงี้ยครับ แค่นี้มันก็ให้โอกาสร่างกายให้จิตใจมันได้ฟื้นตัวเองได้เยอะแล้วล่ะครับ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าแบบเอออาการมันเยอะมากยังต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับก็ ทางแผนกจิตเวชเราเปิดให้บริการทุกวันนะครับก็สามารถมาเจอมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้โรคถึงถึงมันจะเป็นโรคทางใจก็ตามนะครับมันก็เป็นโรคอย่างหนึ่งเพราะงั้นมันรักษาได้เหมือนโรคทั่วไปเลยนะครับ เรามียาเรามีการดูแลเรามีคำแนะนำที่สามารถให้ท่านได้สามารถช่วยเหลือท่านได้นะครับ
นะครับก็ เรานะครับถ้าเกิดนะครับพบว่าตัวเองนะครับหรือว่าคนในครอบครัวคนที่รักของท่านนะครับมีเป็นคิดว่ามีปัญหานะครับเรื่องของสภาพจิตใจนะครับก็ติดต่อนะครับมาได้ทางกลุ่มงานจิตเวชนะครับเราเปิดบริการนะครับให้คำปรึกษาแล้วก็รักษากันครับกันทุกวันเลยเนาะนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องของการ เสพสื่อนะครับก็จะขอประชาสัมพันธ์ Facebook ของโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ สามารถที่จะไปกดติดตามนะครับเพื่อรับข้อมูลข่าวสารนะครับที่ถูกต้องแล้วก็เป็นความจริงได้นะครับนะสุดท้ายมีอาจารย์จะมีอะไรจะฝากไหมไหมครับ เรื่องของสุขภาพจิต
ครับ ก็ ก็อย่างที่บอกนะครับทุกวันนี้เลือกเสพสื่อนะครับ โฟกัสกับปัญหาที่เราดูแลตัวเองได้เราแก้ไขได้นะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกสื่อมันเยอะไปก็มีเวลาพักผ่อนบ้างเวลาผ่อนคลายกลับออกมาอยู่กับตัวเองบ้างนะครับเพื่อ ใน ก็ในเมื่อเราห่วงเรื่องสุขภาพตัวเองก็อย่าลืมห่วงเรื่องสุขภาพใจตัวเองด้วยนะครับ
อ๋อนะครับก็คุณหมอก็ฝากไว้นะครับดูแลตัวเองทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจนะครับก็ในวันนี้นะครับขอบคุณวิทยากรนะครับนายแพทย์ณัฐสัตมัยนะครับเป็นอย่างสูงนะครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ด้วยครับ นะครับและนี่ก็คือนะครับรายการแนะนำปัญหาและก็ดูแลสุขภาพนะครับของโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ นะ